อนุทินลั่นน้อมรับคำพิพากษาคดี ศักดิ์สยาม ถือหุ้น บุรีเจริญ อนุทิน รองนายกควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เผยพร้อมน้อมรับคำพิพากษาไม่ว่าออกมารูปแบบใดปมศาลรัฐธรรมนูญนัด สิบเจ็ด มกราคมนี้อ่านคำวินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรี ศักดิ์สยามชิดชอบ เหตุถือหุ้น บริษัทก่อสร้างบุรีเจริญ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีวันที่ สิบห้า มกราคม ที่ทำเนียบรัฐบาล นายอนุทิน ชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย กล่าวถึงกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำสั่งเกี่ยวกับการนัดอ่านคำวินิจฉัย ในวันพุธที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้กรณีประธานสภาผู้แทนราษฎรส่งความเห็นของสมาชิกพรรคฝ่ายค้าน ในขณะนั้น ขอให้วินิจฉัยว่าความเป็นรัฐมนตรีของนายศักดิ์สยามชิดชอบสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด หรือไม่จากเหตุยังเชื่อได้ว่าคงไว้ซึ่งหุ้นส่วน และเป็นผู้ถือหุ้นในห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรักชั่น นว่าตนไม่สามารถตอบได้ว่ามั่นใจ หรือไม่เนื่องจากเป็นเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญ ได้แต่น้อมรับคำพิพากษาไม่ว่าจะออกมาในรูปแบบใด และหวังว่าน่าจะตอบข้อกล่าวหาทุกอย่างได้อย่างไรก็ตามก็ขึ้นอยู่กับคำพิพากษา ถ้าคำพิพากษาออกมาอย่างไรก็ตามนั้น